สอนทำเพลงด้วย AI แบบง่ายๆที่เว็บ Suno AI ฟรีและดีอีกแล้วค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนการทำเพลงด้วย AI นะคะเดี๋ยวเรามาลองฟังเพลงที่ AI เขาทำขึ้นมาก่อนนะคะเพลงแรกนะคะเป็นเพลงช้างแบบโอเปร่าค่ะ เพลงที่สองนะคะเป็นเพลงจั่จี้มะเขือป่อแปะเวอร์ชันเมทัลค่ะจั่จี้มะเขือปอแปะก็ท้อหน้าแวนพายเรืออกแอนกะแทนต้นกุ่มสาวสาวหนุ่มหอา และเพลงสุดท้ายนะคะเป็นเพลงมัสมั่นแกงแก้วตาเวอร์ชัน Nova บอสซาโนวาค่ะ การทำเพลงด้วย AI ที่หวานยายจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักในวันนี้นะคะคือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Suno AI ค่ะ S U N O นะคะกดเข้ามาในเว็บไซต์นะคะคุณจะเจอกับหน้าเว็บแบบนี้นะคะซึ่งจะเว็บ Suno เนี่ยนะคะเราสามารถที่จะทำเพลงขึ้นมาได้ง่ายๆโดยใช้ AI ในเว็บไซต์นี้เลยค่ะไม่ว่าคุณจะมีเนื้อร้องอยู่แล้วต้องการให้ Suno AI เนี่ยเขาสร้างทำนองขึ้นมาให้หรือว่าคุณมีแค่ไอเดียว่าอยากจะให้เพลงเพลงนั้นเนี่ยเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรเจ้า Suno AI เนี่ยเขาก็สามารถที่ จะเจเนเรตเนื้อร้องใหม่ขึ้นมาให้คุณได้เป็นเพลงใหม่เลยนะคะแล้วก็สามารถสร้างทํานองสร้างเพลงใหม่ให้คุณมาได้ง่ายๆเลยค่ะโดยก่อนที่จะไปสร้างเพลงใหม่กันนะคะคุณจะต้องสมัครสมาชิกเว็บนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็ล็อกอินเข้าไปค่ะวิธีสมัครสมาชิกนะคะคุณสามารถที่จะ create account ผ่าน Discord ก็ได้ ผ่าน Gmail ก็ได้หรือว่าผ่าน Microsoft Mail ก็ได้นะคะโดยถ้าใครใช้เบราว์เซอร์โครมอยู่แล้วแล้วก็ล็อกอินโครมไว้อยู่แล้วเนี่ยนะคะคุณก็สามารถที่จะสมัครผ่าน Gmail แล้วก็ล็อกอินเข้าไปใช้ได้อย่างง่ายๆเลยค่ะหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาในระบบแล้วนะคะถ้าคุณล็อกอินมาครั้งแรกนะคะด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะโชว์ว่ามี50เครดิตค่ะถ้าคุณลองกดเข้าไปนะคะคุณจะเห็นแพลนทั้งหมดที่เว็บไซต์นี้มีนะคะซึ่งเราสามารถเลือกใช้แบบฟรีแพลนได้นะคะแต่ว่ามันก็จะมีข้อจํากัดของการใช้งานฟร อยู่นะคะคก็คือเราไม่สามารถที่จะใช้ในเชิงคอมเมอรเชียลยูสได้นะคะทุกคนโดยการใช้งานแบบฟรีเนี่ยนะคะคุณจะได้50เครดิตต่อวันค่ะสมมุติว่าใน1่วันนะคะคุณใช้50เครดิตหมดไปแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเขาก็จะมี50เครดิตใหม่ให้คุณค่ะโดยการจะเนเรตหนึ่งครั้งคุณจะเสียไป10เครดิตค่ะเพราะฉะนั้นใน1วันนะคะถ้าคุณใช้แบบฟรีแพนคุณก็จะเนเรตได้ทั้งหมด5ครั้งค่ะส่วนถ้าคุณใช้แบบโปรแพนนะคะคุณก็สามารถที่จะเอาเพลงเนี่ยไปใช้งานในเชิงคอมเมอรเชียลยูสได้ค ได้2,500เครดิตต่อเดือนค่ะได้เดือนละ500เพลงเลยนะคะซึ่งการสมัครแบบโปรแพนเนี่ยนะคะก็จะเสียเงินอยู่ที่เดือนละ10เหรียญค่ะแต่ถ้าคุณทําสัญญารายปีนะคะคุณก็จะเสียแค่เดือนละ8เหรียญเท่านั้นค่ะส่วนใครนะคะที่ใช้โปรแพนแล้วรู้สึกว่ายังไม่พอคุณก็สามารถสมัครเป็นแบบพรีเมียแพนได้ค่ะซึ่งจะได้ถึง10,000เครดิตเลยนะคะหรือว่า2,200เพลงต่อเดือนค่ะซึ่งราคาของพรีเมียแพนเนี่ยนะคะก็อยู่ที่30เหรียญต่อเดือนค่ะแต่ว่าถ้าคุณทําสัญญาเป็นายยปีีเน่่ะะะคะคุณก็จหลืออูท24 เหรียญต่อเดือนเท่านั้นค่ะแต่ก่อนที่จะไป subscribe นะคะหวานก็แนะนําว่าให้คุณลองใช้แบบฟรีแ plan ก่อนค่ะว่าคุณชอบในการใช้งานเว็บไซต์นี้หรือเปล่าสําหรับวิธีการใช้งานนะคะให้คุณไปดูที่เมนูด้านซ้ายค่ะจะมีคําว่า create อยู่นะคะหลังจากกดเข้ามาแล้วนะคะคุณจะเจอกับ song description ที่เราสามารถที่จะใส่รายละเอียดเพลงที่เราต้องการได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเรากดที่ปุ่มด้านบนที่เป็นปุ่มที่เขียนว่า custom เขาก็จะมีช่องที่เอาไว้ให้เราใส่เนื้อเพลงได้ค่ะตรงนี้นะคะถ้าใครเป็นนักแต่งเพลง อยู่แล้วนะคะอยากจะลองเอาเพลงที่ตัวเองแต่งมาให้ s ู no AI เนี่ยเขาคิดทานองเพลงให้นะคะคุณก็สามารถที่จะเอาเนื้อร้องของคุณมาใส่ในส่วนนี้ได้เลยค่ะ่อเดี๋ยวหวานจะลองเอากรอนชื่อดังนะคะก็คือมัตสหมั่นแกงแก้วตานะคะมาใส่ในช่องเนื้อร้องตรงนี้นะคะในส่วนของ Style of Music นะคะตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่สไตล์เพลงที่เราต้องการได้เลยนะคะสําหรับเพลงนี้นะหวานอยากจะให้เป็นสไตล์บอสซาโนวาเป็นเพลงที่แบบฟังง่ายๆนะคะแล้วก็ให้มีความ R&B เข้าไปด้วยค่ะไตเติล <Titan S 1> นะคะหวานก็จะ ใช้เป็นชื่อมัสมันแกงแก้วตาเลยค่ะแล้วก็กด create ได้เลยค่ะหลังจากที่กด create ได้ไม่นานนะคะเราก็จะได้เพลงมัสมันแกงแก้วตามาทั้งหมด2เวอร์ชันค่ะอะเดี๋ยวเราไปลองฟังเพลงมัสมันแกงแก้วตากันดูนะคะ ะะก็เป็นสไตล์เพลงแบบ b o s s า Nova R&B ทั้งคู่เลยนะคะแต่ว่าเวลาที่เราเจเนอเรตหนึ่งครั้งเนี่ยเขาก็จะมีเพลงออกมาให้เราเลือกทั้งหมด2เพลงค่ะหลังจากที่เราฟังแล้วนะคะแล้วเราชอบเพลงไหนอยากจะดาวน์โหลดออกมานะคะคุณก็กดที่ปุ่มจุด3จุดตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็จะมีเมนูที่ชื่อว่าดาวน์โหลดค่ะหลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดแบบออดิโอออกมาก็จะได้เป็นไฟล์ mp 3เลยค่ะซึ่งคุณจะกดดาวน์โหลดจากตรงนี้นะคะหรือว่าตรงนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการนะคะที่เรา มีเนื้อเพลงอยู่แล้วแล้วต้องการให้ซ u โน AI เนี่ยเขาสร,ร้างทํานองสร,ร้างเพลงขึ้นมาให้กับเรานะคะจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยว่านรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะคะสําหรับใครที่มีไอเดียเรื่องของเนื้อเพลงนะคะแต่ว่ายังนึกทานองไม่ออกนะคะอาจจะมาให้ AI เนี่ยเขาช่วยสร,ร้างทํานองให้กับเราเป็นเหมือนเดโมโะคะ่ค่ะก่อนที่เราจะเอาไปสร้างเพลงจริงๆก็ได้นะคะสาหรับเมื่อกี้นะคะเราได้ลองทําเพลงแบบที่เรามีเนื้อ้องอยู่แล้วนะคะให้เจ้าซูโน่เนี่ยเขาแต่งทานองแล้วก็สร้างออกมาเป็นเพลงให้กับเรานะคะ เดี๋ยวเราลองมาทําอีกวิธีนึงนะคะในกรณีที่เราไม่มีเนื้อเพลงมาก่อนเลยนะคะแต่เรามีไอเดียว่าเออเราอยากได้เพลงเกี่ยวกับอะไรนะคะเราก็สามารถมาพิมพ์คีย์เวิร์ดใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะอาหวานจะลองใส่เรื่องราวสั้นๆนะคะ แค่ประโยคที่ว่าวิ่งแข่งกับสล็อตนะคะแล้วมากดตรงปุ่มนี้เลยค่ะ Generate Relics นะคะใช้เวลาไม่นานนะคะเขาก็ Generate เนื้อเพลงเกี่ยวกับวิ่งแข่งกับสล็อตมาให้เราค่ะอืดเป็นสล็อตตอนเช้าเวลาผ่านไปช้าๆแต่เธอดูสนุกมากๆเหมือนโลกหยุดเวลาแอมีครองจองกันด้วยนะคะ วิ่งแข่งกับเธอเธอชนะเองง่ายๆแค่ยิ้มก็พอนะในใจของเรารู้สึกดีเรามาวิ่งกับสลอ็อตไม่ต้องเร่งรีบไปไหนยิ้มและหัวเราะไปด้วยกันเวลาเรามีพอมองโลกในแง่ดีเห็นทุกอย่างเป็นสีสดใสชีวิตไม่ต้องเร่ง ปล่อยให้ความสุขมาเองค่อยๆไปไม่ต้องเร่งทุกอย่างจะดีเองเหมือนสล็อตที่เคลื่อนที่ช้าๆแต่มีความสุขเสมอเรามาวิ่งกับสล็อตไม่ต้องเร่งรีบไปไหนยิ้มและหัวเราะไปด้วยกันเวลาเรามีพออ่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อเพลงนะคะที่ซูโน่ไอไอเนี่ยเขาเจะเนเรตเนื้อเพลงมาให้หวานนะคะแค่หวานใส่ประโยคสั้นๆว่าวิ่งแข่งกับสล็อตนะคะเขาก็แต่งเพลงมาให้หวานแบบนี้เลยค่ะอ่ะดูหวานจะลองใส่สไตล์เพลงไปให้เขานะคะเพลงนี้เนี่ยหวานอยากได้ ได้เป็นแบบแรปแรปฮิปฮอปฮิปฮอปนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่ชื่อเพลงไปเลยค่ะว่าวิ่งแข่งกับสล็อตหลังจากนั้นกด create ค่ะและนี่คือเพลงวิ่งแข่งกับสล็อตที่ Suno AI แต่งให้หวานค่ะปนเชาาลผ่ไๆ เธอดูนสนุกมากมากเหมือนโลกหยุดเวลาวิ่งแข่งกับเธอเธอชนะเองเหนื่อยแค่เพีงพอเนั้อในใจของเรารู้สึกดีเรามาวิ่งกับ s l o เพลงแรกนะคะเดี๋ยวเราไปลองฟังอีกเพลงหนึ่งกันดีกว่าค่ะมีแบบว่าผู้หญิงผู้ชายร้องด้วยกันด้วยนะคะ ะค,ะคือหวานก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องดนงตรีนะคะหวานก็ไม่แน่ใจว่าเพลงที่เขาเจเนเรตมาให้เนี่ยมันตรงกับสไตล์ที่เราใส่ไว้หรือเปล่านะคะแต่ว่าใส่พี่หวานฟังแบบที่หวานเป็นคนฟังเพลงปกติทั่วไปเนี่ยนะคะเพลงที่เขาเจเนเรตออกมาเนี่ยก็เพราะใช้ได้เลยนะทุกคนรวมถึงเนื้อเพลงที่เขาเจเนเรตขึ้นมาเนี่ยก็มีเรื่องมีราวมีความหมายนะคะอย่างประโยคที่หวานให้เขาไปนะคะก็คือวิ่งแข่งกับสล็อตนะคะสล็อตเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่เคลื่อนตัวช้าอยู่แล้วใช่ไหมคะหวานก็เลยลองใส่การวิ่งแข่งเขา ให้ดูมันแบบดูตรงกันข้ามกับพฤติกรรมของสล็อตนะคะดูว่าเขาเนี่ยจะแต่งเพลงออกมาได้แบบไหนนะคะเขาก็สามารถที่จะเจเนเรตเนื้อเพลงออกมาให้ได้เฉยเลยอ่ะทุกคนซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะแต่มันก็จะมีบางคํานะคะที่เขาพยายามเหมือนกับว่าร้องให้เข้ากับทํานองแล้วเสียงมันก็มีแบบเหินๆบ้างเสียงดูเหมือนไม่ค่อยตรงคีย์ดูแปลกๆอยู่บ้างนะคะแต่ในเบื้องต้นหวันรู้สึกว่าสําหรับใครที่อาจจะอยากสร้างเพลงของตัวเองนะคะคุณก็สามารถที่จะมา ที่เว็บนี้นะคะเราก็ลองให้ AI สร้างเพลงให้กับคุณได้ง่ายๆเลยค่ะและสําหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทําดิจิตอลโปรดักต์การวาดรูปหาไรายได้เสริมการหาไรายได้เสริมในด้านต่างๆเทคโนโลยีและ AI ก็ติดตามช่องผู้หญิงแก้มกลมไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook IG และ Lemonade ค่ะเพราะแต่ละช่องทางนะคะหวานก็จะแชร์ข้อมูลความรู้ต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะคะถ้าคุณไม่อยาก พลาดหวานแนะนำว่าให้คุณติดตามไว้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับคลิปนี้หวานขอปิดท้ายด้วยเพลงที่แต่งโดยซู n o AI แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ<ต>๊า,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 ายบาย